โอเค
เอาเรื่องหนังเลยนะเอาเรื่องหนังก่อน
อ่ะ5 4 3 2อ่ะเบคขาหนังเรื่องแรกของเราใช่ไหมคะเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็แบบรู้สึกขอบคุณ
อืม
แล้วก็พี่ๆทุกคนเลยค่ะ ที่แบบเลือกหนูมาเล่นเรื่องนี้ เพราะว่า อย่างที่หนูพูดตลอดเลยว่าหนูก็แบบใหม่ๆมาก ๆค่ะ แล้วก็แบบฝีมือการแสดงอะไรอย่างนี้ต้องพัฒนาอีกเยอะค่ะ
อืม
แต่ก็ดีใจที่มีพี่ๆน่ารักที่ช่วยตลอดเลยค่ะ
เห็นว่าตอนแรกแบบเก่งมากพอรู้ว่าประกบกับพี่ชมพู่แล้วก็พี่ซันนี่
สุดๆค่ะใช่
เออ
ก็จะมีการเวิร์กช็อปหลาย ๆ รอบมาก ๆ ค่ะ แบบ อาจจะมีวันหนึงเวิร์กช็อปกับแม่ชมวันหนึงเวิร์กช็อปกับพี่ซันอะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็จะแบบต้องแบบ break the ice อะค่ะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ทุกคนเป็น introvert introvert introvert
อืม
มารวมตัวอยู่ด้วยกันใช่ค่ะ
ไม่มีใครคุยกัน อืม
ก็เลยแบบมันจะมีฉากแบบ introvert like a setting เขาให้แบบ ถ้าสมมติว่าวันนี้ต้องไปเรียนปลุกพ่อให้ได้
อืม
แต่พ่ออาจจะอยู่ในสภาพที่ไม่ตื่น
อืม
เราต้องทำยังไง
อืม
ก็คือต้องลากอย่างเงี้ย
อืม
แล้วตัวหนูคือหนูจะทำได้ไหมคะ
เออแล้วหนูทำได้
อืม
แล้วหนูทำได้ไหม
ไหมตอนนี้
ทำได้
เออ
เออการเล่นหนังในครั้งนี้มันเป็นการที่ฝันของเรามันมาไวกว่าที่คิดไหมคะ
ใช่ค่ะจริง
อืม
ๆ เราไม่ได้ expect อะไรเลยค่ะ แล้วก็แบบเหมือนมันเป็นช่วงเวลาที่เราถ่าย GAP แล้วก็ถ่าย Long Live พร้อมกัน แล้วมันยากมาก ๆ ตรงที่พอ Long Live Love เราต้องตัดผมใช่ไหมคะ แล้วก็
อืม
GAP เรายังผมยาว ก็คือต้อง ต่อ hairpiece หรือว่าวันไหนถ่าย GAP ตอนเช้าไป Long Live Love ตอนเย็น หรือว่า Long Live Love ตอนเช้า GAP ตอนเย็นค่ะ
อืมมันต่างไหมในรูปแบบของซีรีส์และภาพยนตร์อย่างเงี้ย
อืม
หนูว่าต่างค่ะ หนูรู้สึกว่าหนังอ่ะมันจะละเอียดกว่า
อืม อืม
มันจะโฟกัสที่สายตามาก ๆ คือมันจะภาพจอใหญ่ใช่ไหมคะ เราจะต้องแบบ
อืม
เล่นคมคมชัดมาก
อืมพอ teaser ออกมาเป็นไงบ้างคะได้เห็นฝีมือตัวเองแล้ว
พอเป็นหนังเรื่อง
ๆ หนูคิดว่า ดีค่ะ
เต็ม10ให้เท่าไหร่ลูก ให้ตัวเองเท่าไหร่
ตอนนี้เหรอ หนูคงให้9แล้วกันรอดูอันจริงแต่ว่าเรื่องนี้หนูตั้งใจและพยายามมาก
เออ
ๆ เลยค่ะ
อืมอืมเรื่องนี้จะได้เห็นเบคแบบพลิก character ตัวเองไหมอื่
ใช
ม
คือทุกคนจะแบบชินกับ character ที่สดใสร่าเริงของหนูใช่ไหม แต่ว่าน้ำโมก็คือ นิ่ง นิ่งสุดๆ
อ่า
เหมือนไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แล้วก็แบบมีเพื่อนไม่กี่คนค่ะ
เออ
สาวนิ่งตาขวาง
อย่าเอ๊ะตาขวาง
เออ ตาขวางแบบ
ดุ
เออเ
เนี่ยเหรอ
ไรกระดูก
ออ
ไรกระดูก
ไรกระดูกเออ
ไรกระดูก
อืมต่างต่างค่ะ
ตามไปแล้ว
อืมอืม
ต่างตรงที่คือมันภาพยนตร์อะคือแล้วบทอะ
อ้าวถามแล้ว ถามแล้ว
มันก็รู้สึกว่าซีรีส์น่าจะเยอะกว่า
อืม
บทมันจะไม่ได้เยอะเท่าซีรีส์แล้วก็ในวันหนึ่ง breakdown ก็จะน้อยกว่าซีรีส์ค่ะ
เออจริงเราคาดหวังให้แฟนๆชอบตัวนโมขนาดไหนกับเรื่องนี้
พี่ชมกับพี่ซันช่วย
หนูรู้สึกว่าทุกคนอะ คือในเรื่องเนี้ยมันจะ relate กับตัวละคร อันหนึ่งอะค่ะ เช่น คนหนึงอาจจะพี่ ทีมพี่สติ
ยอดฟอลโล่อะ
เอายอด
อ่า
คนหนึงเมตตา แล้วก็คนหนึงนะโม
อืม
มันแล้วแต่ว่ามุมมองของเราอะในเรื่องนั้นอะมันจะเป็นยังไง
อื
ใช่
อะไร
มันจะเอาตัวเองไป relate ได้แน่นอนค่ะ
เออคาดหวังไหมพอเป็นเรื่องแรกคาดหวังจะทำรายได้แบบถล่มทลายเลยไหมฮะ
โหถ้าเป็นไปได้ก็ดีค่ะ
<laughs>
ใช่ก็อยากชวนทุกคนมาดูกันเยอะๆนะคะ
เออ
วันล่าสุดเห็นเหมือนมีสื่อทางสื่ออินเตอร์ทางเกาหลีเอาข่าวเรากับ
เกาหลี พี่ฟรีน
ฟรีน
ค่ะ
ไปลงด้วยรู้สึกไงบ้างคะ
แฟนคลับบอกเหมือน go inter ไปอีกขั้นหนึ่ง
เออ
ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ คือจริง ๆ หลังจากGAP จบไปกระแสที่ไปแบบอินเตอร์เยอะมาก
อืม
ๆ คือเราได้ไป World Tour เราได้ไปมีแบบสื่ออินเตอร์สนใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็คือเราต้องขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่แบบคอยสนับสนุนตลอดเวลาค่ะ
เราพยายามเช็ค
อืม
feedback ยังไงบ้างฮะจากแบบว่าข่าวอินเตอร์ของพวกเราเนี่ย
เช็คเช็คตลอดเลยค่ะทั้งคู่เลยค่ะ คือเราจะคอยเช็คแฮชแท็กตัวเองหรือว่าอย่างวันนี้ก็เล่นเล่นเทรนเหมือนกันใช่ค่ะ
เออ
คือมีอะไรก็คอมเมนต์ได้ตลอดค่ะ
นอกจากสื่อเกาหลีแล้วเรามีแบบเห็นแบบประเทศอื่นๆไหมฮะที่แบบ
เออ
หนูเห็นของฟิลิปปินส์ค่ะ
อืม
ฟิลิปปินส์ก็มีไม่แน่ใจเหมือนเห็นแวบๆของอเมริกาก็มีค่ะ
อืม
จริงได้ไปอ่านในเนื้อไหมว่าเออเขาพูดถึงเรายังไงบ้าง
ใช่เขาก็จะพูดว่าเออ this is like a rising star coming นะคะ แบบน่าจับตามองเนี้ยก็คือขอบคุณขอบคุณค่ะ
ก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยว
ไปเจอแฟน
จะได้ไป world tour แบบเรื่อยๆเลย
ไปไปแน่นอนค่ะ หนูจะไปถึงที่สุดเลย
เออหนูจะไปไกลแค่ไหนคะลูก
เออ
นู่น
ทัวร์ตอนนี้ทั้งหมดรวมๆแล้วกี่ประเทศคะสำหรับของเรา
ค่ะ เอ่อ กี่ประเทศแล้วนะ
ไปเยอะ
ถึง20 ไหม
สามสามสี่คือเรายังไปไม่ครบเลย แล้วก็มีอีกหลาย ๆ ประเทศที่ต้องไป เดี๋ยวจะวนกลับไปฟิลิปปินส์ค่ะ
อืม
ใช่ไปเหมือน feel encore นิดนึง ใช่ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเวียดนาม แล้วก็สิงคโปร์แล้วก็ต่อต่อค่ะ
อืมสิ้นเดือนนี้ไปประเทศไหน
ก็
No no สิ้นเดือนนี้ไป ไทเปค่ะ
อ่า
ไป แต่ละครั้งที่ไปมันความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเจอ inter fan
ใจดีใจมาก ๆ ค่ะ คือเหมือนเราเข้าไปแบบประเทศเขาแล้วเขาก็จะมา warm welcome สุด ๆ แล้วก็แบบเขาจะรอตั้งแต่
อืม
airport เลยนะคะ แล้วเราก็จะแบบบางทีก็เจอไม่เจอ
ใช่
เพราะว่ามันก็ดึกมาก ๆ ตอนที่เราไปถึง
อืม
แล้วก็เขาก็จะแบบคอยส่งกำลังใจมาเสียงกรี๊ดอะไรเงี้ยคือน่ารัก
เจอเซอร์ไพรส์ทุกประเทศที่เราไปเลยไหมฮะที่แบบ
เจอเขาก็จะทำอะไรที่แบบเป็นประเทศของเขา เช่นแบบ
อืม
ตอนที่ไปจีนเขาก็ร้องเพลงจีนให้ฟัง ไปฟิลิปปินส์เขาก็ร้องเพลงฟิลิปปินส์ให้ฟังค่ะ
อืม
ยอด follow IG
เออ
แล้วส่วนใหญ่แบบว่าความฮอตมันไปไกลมากยอด
ยอด follow IG
follow IG ของเราก็ทะยานสู่
1.8 ล้าน
1.8 ล้าน
หนึ่งจุด ใช่ค่ะ คือก็ again ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่สนับสนุนแล้วก็แบบคอย support ในทุกๆ
อืม
ทุกๆเรื่องเลยค่ะ แล้วก็เราก็ค่อยๆเติบโตไป จริง ๆ ตอนนั้นที่ถึงล้านเราก็ตกใจมาก
อืม
ๆ เพราะว่าไม่คิดว่าเราจะมีแบบ that moment ที่แบบ โอ้ you follower 1 million นะ คือแค่นี้ก็โหดีใจเกินที่จะพูดได้แล้วค่ะ
ยังจะ 800,000ที่เพิ่มมานี่เป็นจำนวนประมาณกี่เดือน
กี่เดือน
อะไรนะคะ
ระยะเวลา
800,000 คนนี่
โอ้แป๊บแป๊บเดียวเลยค่ะ
แป๊บเลย
อืม
ใช่สอง 2-3 เดือนมั้งคะ
อืม
อืม
ใช่คือแต่ว่าจะบอกว่าแฟนคลับคือน่ารักสุดๆ คือเขาจะคอยโปรโมทเราในทุกๆช่องทาง วันนี้ก็มีทำป้ายแบบ แล้วก็ใส่ IG Twitter อะไรเงี้ยให้ติดตาม
ต่อไปเป็น2 ล้านหวังนี้ไหมคะ
อะไรนะคะ
ต่อไปเยอะขึ้น2 ล้าน3ล้านอะไรอย่างงี้ไหมลูก
หวัง2 ล้านต่อไป
Maybe maybe ต้องรอดูค่ะ
เอ อ
อย่างเมื่อก่อนนี้ก่อนหน้านี้เราค่อนข้างเป็นคนตอบคอมเมนต์กับแฟนคลับเกือบเกือบทุกคนเลยไหมครับ
จริงๆอ่ะหนูเป็นคนที่ interactive กับแฟนคลับตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืม
คือถ้าเวลาว่างหนูก็จะเข้าไปคุยใน Line Chat หรือว่าหนูทำเป็น broadcast channel ใน IG หรือเข้าไปใน Weibo คือหนูจะแบบไปทุกๆช่องทาง เพราะหนูรู้สึกว่า
อืม
อยากอยู่กันแบบครอบครัวแบบ safe zone ของกันและกันค่ะ
กลัวจะตอบไม่ทันไหมฮะโอ้มันเยอะ
ตอนนี้ พอมันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คือมันอาจจะไม่ได้ตอบแบบคอมเมนต์แบบ
อืม
ทุกอัน
ทุกอันไม่ได้แล้ว แต่ว่าถ้าอย่าง broadcast IG ใช่ไหมคะ มันจะแบบ
ทิ้งครั้งเดียวอ่ะ
ส่งมาแล้วเขาก็จะเห็นหมดเลยค่ะ
อืม เราจะมีช่องทางในการพูดคุยเป็นหลักอยู่แล้ว
ใช่ เหมือนLINE Square ก็จะเป็นของไทย
อืม
broadcast IG ก็จะเป็นของ interfan แล้วก็ Weibo ก็จะเป็นของจีนค่ะ
โอเคเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตมองข้าง มองตรงนะลูก
อืม
ถ่ายช่วง เดียวกันเลยค่ะ ค่ะ
อยู่ในเฟรมคือแบบ
กล้องนี้ก็
พี่อ่านคะ
ไปยังไงดี
เป็นฟีนเหรอคะ
พี่แยกหนูไม่ออกเลยลูก
อ่ะเบกกี้เบกกี้เบกกี้กล้องนี้ก่อนลูก
ทางนี้นะ
อ่ะทางโน้นกลับมา
อะไรนะ
หน้าสวยมาก
เมกกี้รีเบคก้าเป็นซัมซองหนึ่งอ่ะกล้องนี้นะลูกหนึ่งสองอ่ะหนูไม่มองกล้อง
น้องมองกล้องกลาง
สวยเกิน
เบกกี้รีเบคก้า
เบกกี้เบกกี้กล้องนี้ค่ะลูกจิก
เฮ้ยเฮ้ยลืม
เอา
จิก
ชื่อ
ที่เอาไล่ไล่มาก็ได้เอาไล่ไล่มา
ไป
จิกมาก่อนอ่ะทางไหนก่อนอ่ะกล้องนี้ลูกเบกเบกเบกกล้องนี้ก่อนลูกอ่ะจิกมาจิกมาหนึ่งสองสามสวยค่ะขอบคุณค่ะ
เลิศเกิน
เรียกพร้อมกันหน่อยสิ
เบกกี้รีเบคก้าแพทริเซียอาร์มสตรองย
เบกกี้รีเบคก้า เซีย
อ่ะพี่ขอ
า
เบกกี้พี่ขอยิ้มแบบ fierce ๆหน่อยลูกทางนี้ลูกเออจือสุดโอเค
เดี๋ยวเบกกี้หันมาทางด้านนี้เอาแบบน่ารัก
เบกกี้ตรงนี้จ้า
ขอด้วยนะ
ที่สุดแบบที่ไม่เคยน่ารักมาก่อนเออ
หลด
เบกกี้ตรงนี้จ้า
กระเทยเลี้ยง
กระเทยเลี้ยงได้ไหม
กระเทยเป็นคนเลี้ยง
เบกกี้ตรงนี้ลูก เบกกี้เบกกี้ตรงนี้จ้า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 ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้
เลิศ โอเค น่ารักไหม
เบกกี้ตรงกลางตรงข้างหลังเลยลูก เบกกี้ตรงกลางนั่นแหละ เบกตรงกลาง
แล้วก็ค่อยหันมาลูก
กล้องเหลืองมุมนู้นเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่อยขวามือนะ
ครับ
ติ
เป๊กเป๊กทางนี้ลูก เสร็จแล้วกล้องนี้นะ กล้องนี้ลูกหนึ่งสองสาม
ขวา
กล้องนี้กล้องนี้อีกรอบเบคจ๋าเบคเบคกล้องนี้ ว้าย เบคจ๋าเบคกล้องนี้ลูกกล้องนี้กล้องนี้หนึ่งสองสาม
ยกใหม่ละ